สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดใช่ไหมครับอลิซ่าตาต้า แล้วก็เป็นวันเกิดของตาต้าอลิซ่าเราก็เลยมาทำบุญ หล่อพระ แล้วก็ ฉัน แล้วก็เลี้ยงเพลสิบลูกใช่ไหมครับ โอเคพร้อมกับพนักงานบริษัทของอุดมสุข เทคไทยนะครับ วันนี้ พรุ่งนี้วันเกิดใคร โอเควันนี้เราก็เลยมาทำบุญก่อนนะครับแล้วก็หล่อพระเดี๋ยวกลับพาเพื่อนๆเอาบุญไปฝากพร้อมๆกันทุกพิธีกรรม
ไอ้กองเนี่ยยกไปนู้นไปก่อนกองกระดาษนะข้างหลังอ่ะ เออ
ตอนนี้เราอยู่กันที่นครปฐมนะครับจังหวัดสุพรรณอ๋อจังหวัดสุพรรณนะอำเภอบางเลน
ยกมายกมา
วัดใหม่อู่ทองหรือสำนักสงฆ์อาจารย์น้อยนะครับ
เนี่ยวางนี่ก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธิยามติมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ อะไรนะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิพพิตังโยยะอามะพันเต
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเวระมยชยาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
โยมตั้งนะโมสามจบเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสะปะริวารัง กทินาจีวะละทุสัง สังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมังสะปะริวารัง กะทินะทุสังปฏิคันหาตุปฏิคันเหตะวะจะมิอิ จะ อิมินาทุเสนะ กะทินังอัฏฐลุตัง อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ
ผ้าแตกมีไหม
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ อันมีแก่ข้าพเจ้าและบิดามารดาเป็นต้น อะไรครับ
อืม แล้วอุทิศให้ใครหรือเปล่า
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายญาติมิตรสนิทกันทั้งที่ได้ร่วมรับไปแล้วก็ดียังไม่ได้ร่วมรับไปแล้วก็ดีทั้งข้าทาสบริวารทั้งหลายผู้มีพระคุณทุกท่านรวมถึง เจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพักอาศัยอยู่ณเคหสถานและสถานประกอบการของข้าพเจ้า และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้แผ่ไปให้ไปถึง สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ รวมถึงผู้มีพระคุณทุกท่านจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
พี่พี่ลองยกมาตั้งหน้าองค์ท่านทุกองค์ ถอยหลังมานิดนึง มาจับได้ เอามาหมดเลย หนังสือพระเข้ามาด้วย จัดให้เป็นแต่ละองค์แต่ละองค์พวกหนังสือพระก็มาอยู่องค์หน้าสามองค์ ข้าวสารจัดให้ได้เก้าลูก เก้าหรือสิบอะหรือจัด ให้ตรงองค์ท่าน
พี่มาสังฆทานมันมีสังฆทาน ทั้งยาแล้วก็จัดเรียงไปให้ได้เก้าชุดเดี๋ยวพี่
เอตั้งองค์
ไปถ่ายรูปทำหน้าสิชุดทำบุญของเรา
อันนี้ไว้ไว้ล่าง
ชุดทำบุญชุดทำบุญทำหน้าอยู่
เอเอาสังฆทานไปวางให้ครบเก้าดิ สังฆทานอ่ะ
ที่ลงดอกไม้ก็องค์นะครับ จะครบเก้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
สังฆทานเนี่ยมันมันซ้อนกันสองอันน่ะ
ที่ลงจากดอกไม้ทุกองค์
พี่ฟ้าจ๋าทำไมไปนั่งตรงนั้น
พ่อเตรียมต่อ
แล้วเขาหยิบของ
พ่อจะมาวางข้างหน้า ไม่กวาดต้องตั้งเลย ก็ได้ครับเอาเด็กๆเข้ามาข้างหน้าแต่ละองค์แต่ละองค์ พี่ฝันที่หมด พ่อใส่เสื้อ
ไอ้หนูหนูมาถ่ายซินะ
ได้ อ่ะ อันนี้
ถือไว้อย่างนี้นะจะกดไว้แล้วแหละไม่ต้องทำอะไรมันขึ้นละอย่าให้หล่นนะ
แม่สองเข้ามาแม่มาสอง แล้วได้อยู่ไหนจ้า แม่ตาตามาสวรรค์หนังสืออย่าง ผมแม่
ของขึ้น ของขึ้นแล้วก็อธิษฐาน
ยกของถวายเลยใช่ไหมอาจารย์
อันเบาๆก็ได้จ้ะอธิษฐานแล้วก็ประเคนพร้อมกันแล้วก็กล่าว ดอกไม้ก็ได้จ้ะดอกไม้ขึ้นมา
ที่กดน้ำ
อุ้ยไม่เอาที่ในถาดแล้วลูก ใส่น้ำไปแล้ว
เอาที่กดน้ำมาหลายๆอันก็แจกเลย แล้วก็แจกให้ด้านหลังไปด้วย ที่อยู่ตรงไหน อาจารย์ได้ไม่ได้ อ่ะมาเลยทำบุญด้วยกัน
พร้อมนะ
พร้อมนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
รัตนา
ตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาโลกโลกปยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิชนังลาภังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสดาโสติภวันตุเต